สวัสดีครับผมสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับผม สวัสดีฮะ พามา รับชมความหล่ออีกหนึ่งรอบนะฮะของบ่ายๆวันอาทิตย์วันนี้นะครับนะกับ Jack Automax นะครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งลำครับลำนี้คุณลูกค้าเก่า ครับผม นะฮะอยากเปลี่ยนแนวเปลี่ยนสไตล์นะครับ ตอนแรกมาใส่ ล้อ TE 37งานสติกเกอร์นะครับ เป็นยางเบอร์ 2550 นะฮะของ Dcenti นะครับ ประมาณปีที่แล้วนะครับน่าจะปีที่แล้ว วันนี้ อดใจไม่ไหวแล้วครับอยากเป็นสายล้อวัยรุ่นเมกาเขามั่งอยากช้ำๆมั่งได้เลยฮะไม่มีปฏิเสธแน่นอน นะครับจัดให้ได้อยู่แล้ว นะฮะ ก็ใช้ยางเดิมครับยางยังสภาพดีอยู่นะครับยางยังหน้ายางยังนิ่มๆอยู่เลยนะครับก็มาจัดเป็นล้อเวล นะครับล้อเวลตัดกับ ชุดอุปกรณ์สีม่วงนะครับ ฝา ดุมสีม่วงน็อตสีม่วงนะฮะแต่ฝาครอบเบรกขอใช้เป็นของเดิมสีน้ำเงินนะครับได้ไม่มีปัญหา นี่ฮะ ของเดิม นี่ของเดิมเป็น TE 37นะครับ TE 37งานสติกเกอร์ นะครับนะอยากเปลี่ยนแนวกันบ้าง นะครับจากสายโหด TE นะครับมาเป็น สายหล่อช่ำๆ กับล้อเวลนะครับกับยางสเต็ปยีราฟแคะเหมือนเดิม นะฮะ คุณลูกค้ามาเปลี่ยนไป นะครับเปลี่ยนทั้งท่อทั้งจัดทรงด้วยนะครับนะไม่มีปัญหาจัดให้ได้งานหล่อๆแจ่มๆชอบนะฮะ Jack Automax ชอบครับได้เห็นรถของลูกพี่ทุกท่านหล่อๆงามๆสวยๆนะครับ นี่ฮะแบบนี้ตัวนี้เป็นงานเลเซอร์นะครับงานเลเซอร์ก้าน นะครับ สเต็ปล้อนี่ แบบนี้ฮะ นี่แบบนี้เลยครับแบบนี้เลย สายยีราฟแคระนะครับสายยีราฟแคระนะฮะ พี่ๆนะที่ใช้รีโวอยู่ นะครับนี่พอออกมา พอเปลี่ยนแล้วออกมาหล่อประมาณนี้เลยครับหล่อประมาณนี้เลย นะฮะฝากด้วย ฝากไว้ เผื่อพิจารณานะครับอยากจัดทรงหรืออยากเปลี่ยนสเต็ปแบบนี้นะครับอยากใส่ล้อแบบนี้นี่ฮะรูปร่างหน้าตาตอนที่ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่ล้อเอารถลงแตะพื้นเสร็จเรียบร้อยนะครับลองดูหลายๆมุมนะครับนี่ภาพจริงเสียงจริงมีภาพเคลื่อนไหว <laughs> มีเสียงบรรยายประกอบนะครับผม นะ เดี๋ยวนี้สะดวกสบายซะจริงๆนะครับสำเร็จรูปทุกอย่าง ครับ ตัวนี้เป็นงานเลเซอร์นะครับงานเลเซอร์ ล้อเปล่าชุดนี้อยู่ 12,900 บาทนะครับ 12,900 บาท นะฮะถ้าพี่ๆนะท่านไหนสนใจ นะครับแวะเวียนมาหาผมได้ พอดีคุณลูกค้าเก่าท่านนี้ทำงานอยู่ใกล้ๆกับผมเลยนะครับ เลย มาคุยกันดูแนวทางกันไว้ประมาณ2วันที่แล้ว นะครับได้เลยก็นี่ฮะ ตกลงปรงใจรอกับล้อเวลนะครับรัดยางเดิมเป็น Dcenti 255/50/18 นะครับเป็นสเต็ปยีราฟแคระเหมือนเดิมนะฮะ ข้างหน้าสเต็ปขวาการโหลดข้างหน้าเท่าเดิมเลยครับ ข้างหลัง ใส่กล่องโหลดไป นะครับน่าจะเป็น2นิ้ว กล่องโหลดนะครับ ก็สเต็ปมาตรฐานนะครับแล้วก็อ้างอิงจากความสูงที่มันต่างกัน นะครับผมก็จัดให้ตามที่มันต่างกันนะลองสังเกตดูซุ้มล้อจะเหลือใกล้เคียงกันนะฮะ โอเค งานรอๆฝากไว้อีกหนึ่งลำ นะครับฝากไว้อีกหนึ่งลำ เผื่อพี่ๆนะไว้พิจารณานะครับ ดูเป็นแนวทางกันนะฮะลำนี้หน้าเท่าเดิมหลังกดลง2นิ้วนะครับนี่ออกมาได้ระยะห่างซุ้มล้อใกล้เคียงกันประมาณนี้เลย นะฮะสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ท่านไหนที่ผมไม่ได้ตอบต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า แดดมันสะท้อนหน้าจอผมอ่านไม่เห็นเลย ตอนนี้ผมก็สู้แดดจริงๆไปโดนสมุนไพรตัวไหนมาทำไมสู้แดดจัง <laughs> นะฮะโอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับผม นะฮะเดี๋ยวล่ำลากันไปกับความหล่อชุดนี้นะฮะล้อเวลงานเลเซอร์ก้านนะครับผมไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขครับผมสวัสดีครับ